เอ่อสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะพามาชมฟีโน่ไอนะครับฟีโน่หัวฉีด นี่นะครับ คันนี้สำหรับคันนี้อาการก็คือ รถสตาร์ทไม่ติดมานะครับ เราก็เลยเช็คดูแรงอัดเช็คดูอะไรแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ อันนี้เราได้ทำการทำความสะอาด หัวลูกสูบไปแล้วนะครับ ใช้โดยใช้แปรงแปรงลวดนะครับแปรงลวดขัดตรงหัวลูกสูบนี้ ตอนมาเขม่ามันจับเต็มนะครับเขม่าตัวนี้ก็ มันจะเป็นตัวที่จะไปทำให้วาล์วมัน ปิดไม่สนิทนะครับ พอวาล์วปิดไม่สนิทปั๊บเนี่ย มันก็จะเกิดอาการ ไม่มีแรงอัด รถไม่มีแรงอัดก็เลยทำให้มันสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วเราก็เลยดูแกะดูไส้กรองไส้กรองนะครับ น้ำมันเครื่องถ่ายออกยังแฟะ แต่ยังเต็มอยู่ใช่ปะ นี่น้ำมันเครื่องเต็มนะครับแต่ว่า วาล์วมันรั่วนะครับตอนเรา ถ่ายออกมาแล้วเนี่ย ตัววาล์วเนี่ยมันไอเสียมันรั่วนะครับ นี่กำลังทำการรื้อ นี่ดิวแคมนะครับ แคมตัวนี้ ข้อดีของเนี่ยครับที่ที่บอกไว้ ต่อให้น้ำมันเครื่องแห้งก็ ไม่มีปัญหาครับเพราะเนี่ยตัวนี้มันเป็นลูกกิ้งนะครับตัวนี้ เป็นลูกกิ้งอยู่ มันจะทำไม่ทำให้แคมตัวนี้มันสึกนะครับ อันนี้คือรอยไหม้นะครับรอยไหม้นิดหน่อยแต่ว่าแคมจะไม่สึกเพราะว่ามันมีลูกกิ้งตัวนี้นะครับ ตอนนี้กำลังทำทำการไอ้กิจจะทำการแกะวาล์วนะครับ ระวังตัวนั้นหัก นี่เดี๋ยวเอามือออกดิปะเอามือออก นี่เห็นวาล์วไหมครับ วาล์วตัวนี้ไหมนะครับตัวนี้ ปกตินะตัวนี้ไม่รั่วใช่ปะ ตัวนี้มันรั่วนะครับ น่าจะเป็นที่เขม่ามันเข้าไปแล้วทำให้นี่นี่คือเกิดความร้อนนะครับ ตรงนี้ มีคราบน้ำนะครับแล้วแรงอัดมันหายนะครับ เอาเอาแกะเลยปะแกะเลย นะครับก็ไม่มีอะไร นี่เราก็จะทำการ ตัวนี้เป็นบูทเป็นอะไรของมัน เราก็จะทำการเออ เอาวาล์วออกมาดูก่อนนะครับเช็ควาล์วก่อนแล้วก็ ปลดวาล์วใหม่เจียบาวาล์วใหม่นะครับ มันเปื่อยขนาดนั้น ติดเขม่า ดูจากภายนอกก็ไม่มีอะไรครับลูกสูบแหวนก็ เขม่าก็ไม่จับเท่าไหร่นะแต่ว่ามีคราบเขม่าไปจับก็เลยทำให้ วาล์วมันรั่วนะครับ ตัวนี้คือปีโนไอ หัวฉีดหัวเทียนเกลียวสั้น นี่นะครับหัวเทียน ของปีโนไอตัวนี้ ของเดนโซ แต่ผมจะใช้ของ เอ็น จี เค แท้ มากกว่านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมถนัดใช้ หัวเทียนที่ เอ็น จี เค นะ แต่ถ้าใครจะใช้ตัวไหนก็ได้ครับ ในหัวเทียนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าจะได้เปรียบ นี่ดูเบื้องต้นภายนอกเฉยๆนะครับ นี่คือร่องรอยหนูมากัดสายนะ ตัวนี้หนูกัดสายนะครับ เห็นไหม กัดสายไฟ เครื่องยนต์ก็ไม่เยิ้มเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็ น่าจะทำแค่วาล์ว ทำให้แรงอัดมันดีก็คงจะติดง่ายแล้วครับเพราะเป็นหัวฉีด เราเช็คดูรายละเอียดนะ นี่จะเป็นรูหัวฉีดด้านในนะครับตัวนี้
หากไม่ใช่ค่าอาหารข้า เจ้าก็ต้องแอบรักแล้วล่ะ โทษใหญ่เช่นนี้
ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมขอจบคลิปไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ